Is my love too much? Is it just enough for you? For you? 'Cause it's getting late.
เป็นไงครับชื่ออะไรแนะนำหน่อยครับ
อุ้ยค่ะ วันนี้ก็ฝันเป็นจริงนะคะ กับการลงไปดูปลาแล้วก็ปะการังด้วยตาตัวเองไม่ต้องมองผ่านทีวีแล้วตื่นเต้นมากๆขอบคุณแอมวิชสำหรับทริปดีๆครั้งนี้ค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
กลัวไหมครับกลัวไหมครับ
กลัวไหมตื่นเต้นอยากลงไปเจอของจริงมากกว่าว่าจะเหมือนกับที่เราเรียนไว้หรือเปล่าค่ะ
โอเคเป็นกำลังใจครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้คนนี้เป็นไงครับ
วันนี้มาพิสูจน์โลกใต้ทะเลครับ Scuba Diving แอมวิชจัดให้ครับ ยังไงเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งใน ใต้น้ำนะครับ
กลัวไหมครับกลัวไหม
จริงๆกลัวครับ แต่ไม่กลัวแล้วครับ เพราะว่ามีประสบการณ์การเรียนรู้มาหนึ่งวันนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาไปใช้ได้จริง เดี๋ยวดูกันครับ ขอบคุณแอมวิชครับ
เอาละเป็นกำลังใจครับ แนะนำตัวหน่อยครับเป็นไงบ้างครับทริปนี้
ค่ะ ชื่อฝนนะคะทริปนี้นะ
ถอดหน้ากากโชว์นะความสวยหน่อยครับ
ทริปนี้นะคะก็เป็นทริปแรกนะคะของการเรียนดำน้ำแล้วก็ได้ประสบการณ์ในการที่เราจะมาดำน้ำจริงในทะเลจริงๆด้วยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ กลัวมากนะคะ ในการที่เราจะดำน้ำลงไป
ไหนทำท่ากลัวครับกลัว
กลัว
กลัวมาก
กลัวมากนะคะแต่ว่าตอนนี้จากความกลัวนะคะ
นะครับ
กลายเป็นความตื่นเต้น แล้วก็เหมือนท้าทายมีความท้าทายตัวเองว่าอยากจะ ลงไปดำน้ำให้ได้นะคะก็ทำได้อย่างแน่นอนต้องขอบคุณบริษัทแอมวิชนะคะ ที่ เปิดโอกาสแล้วก็พามาหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะทำได้แน่นอนค่ะ
เป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะ
มาดูคนนี้คนนี้ชื่ออะไรครับดมยาอยู่
สวัสดีค่ะชื่อน้องใหม่ค่ะ ก็เป็นลูกเรือที่เมาเรือนะคะ ก็ขอบคุณบริษัทแอมวิชนะคะที่จัดทริปดีๆแบบนี้นะคะดำน้ำเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้คือแบบเครียดกังวลแต่คุณครูสอนบอกว่าเราต้องหายใจเข้าหายใจออกลึกๆก็เป็นทักษะเบื้องต้นที่เราสามารถ
อ่า หายใจออกให้หมดนะครับ
ได้ค่ะ
ถ้าเราเครียดปุ๊บแสดงว่าเราไม่หายใจออก
ใช่ค่ะ
เอาละเป็นกำลังใจให้นะครับน้องใหม่เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมครับ
สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อ้าวเป็นไงครับเป็นไงครับหนูน้อยหมวกแดงแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ รัตนาค่ะ วันนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่ได้มาดำน้ำลึกนะคะ วันนี้ค่ะ เยี่ยมแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก
ตอนนี้กลัวไหมครับกำลังจะลงน้ำแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่กลัวเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเตรียมตัวแล้วค่ะ
มีเงื่อนไขคือถ้าเรา ดูดเล็กไม่เป็นให้ครูดูดให้ดูก่อน อ้าวคนนี้เป็นไงครับคู่ขวัญเป็นไงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชายรุดน้ำฝนหน้าเป็นไงแนะนำตัวทีละคนทีละคน
น้ำฝน ชายรุดครับผมสวัสดีครับ
อ๋อชายรุดเป็นไงเป็นไงเป็นไง
สนุกมากครับชายรุดครับผมมาเที่ยววันนี้สนุกมากเลยครับตื่นเต้นด้วยครับวันนี้ก็กำลังจะไปดำน้ำแล้วครับ
แนะนำ แฟนไม่สบายเหรอพูดไม่เป็น
มาพูดหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ได้มาดำน้ำแบบสกูบ้าแบบว่าดำน้ำลึกเนาะครั้งแรกเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไม่ลืมหายใจ
กลัวไหมครับกลัวไหมครับ คนนี้กลัวไหมครับคนนี้กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวค่ะ
คนนี้นะครับแล้วคนนี้นะครับ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวนะอ๋อนี่จะเป็น buddy ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ถ้าเกิดว่า buddy เราส่งสัญญาณแบบนี้ สมมุติว่าชายรุดเห็น ภรรยาทำแบบนี้ชายรุดทำไงครับ
ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละฮะ
ปล่อยไม่ได้ อ้าวคนนี้แนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนนี้มาทำอะไรครับมาทำอะไร
วันนี้มาดำน้ำนะคะ ก็มากับบริษัท แอมวิช ยูนิเทคนะคะ ครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าทักษะรอบที่แล้วนะคะ ก็ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
เอาเลยไปรื้อฟื้นในน้ำ
รื้อฟื้นในน้ำค่ะ มั่นใจว่าถ้าเราเจอสถานการณ์ตรงหน้าเราก็จะ
เอาละ
พยายามนะคะ พยายามที่จะผ่านมันไปได้นะคะ
เป็นกำลังใจครับ
เป็นกำลังขอบคุณค่ะ
อ้าวคนนี้เป็นไงครับเป็นไงครับ
สวัสดีค่ะทุกคน หนูทีแรกอ่ะไม่มีความฝันเลยนะคะ ที่จะมาว่ายน้ำดำน้ำแบบนี้เขาเป็นคนกลัวมากค่ะ แต่เมื่อวานเราก็ได้เคลียร์ mindset ต่างๆเนาะปรากฏว่าแล้วเราลองลงไปทำเราไม่กลัวเลยค่ะ เราพยายามไม่ตื่นเต้นไม่กลัวใช้สมาธิและมีสติแค่นั้นค่ะ สู้ตายค่ะ วันนี้เรามาไดแรกนะคะทำเต็มที่แน่นอนค่ะ
เป็นกำลังใจครับ
เป็นกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้อันนี้มากันทั้งบ้านเลยใช่ไหมครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยทีละคนนี่เฮียอังเนี่ยหัวหน้าครอบครัวแนะนำสมาชิกครอบครัวหน่อยเป็นไงบ้างครับมาตรงนี้มาทำอะไรกัน
มาดำน้ำ
มาดำน้ำ
ดำน้ำว่า
ไหวไหมไหวไหม
ก็ โอเคนะครับโอเคเมื่อวานก็ลงอยู่ในสระเนาะวันนี้ก็ลงทะเลก็รู้สึกตื่นเต้น
แล้วทำไมขึ้นเรือคนสุดท้ายเลย
คนชอบเมาเรือ
ถ่วงเวลาสักนิดก็ยังดีนะ <laughs> คุยกับคุณแม่หน่อยครับเป็นไงคุณแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ด้านะคะ วันนี้ก็พาครอบครัวมาทริปดำน้ำของบริษัทแอมวิชนะคะ ก็โดยส่วนตัวก็เป็นอะไรที่เป็นคนที่ชอบทะเลมากอยู่แล้ว
อย่าขึ้น
วันนี้ก็ได้พาทั้
ครอบครัวเลย family
โอ้ดีเลย
มีลูกสาวลูกชายคุณสามีมาดำน้ำทริปนี้
ครับ
ก็เป็นอะไรไปดูโลกใต้น้ำกัน แล้วก็เป็นที่เรามากันเป็นครอบครัวก็ยิ่งดี
อันไหนอ๋อนี่สามีเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วนึกว่าพี่ชาย <laughs> เอาแล้ว
จริงๆสามีชอบปีนเขาค่ะแต่ทริปนี้ทำเพื่อภรรยาโดยเฉพาะเลย่
นี เพื่อครอบครัวนะเป็นกำลังใจครับอ่ะ
น้องเอิร์ธ
ไหนคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้อง
น้องเอิร์ธเป็นพี่
อ่าเป็นไงครับเป็นไงครับมาทริปนี้กับคุณพ่อคุณแม่
แนะนำหน่อยชื่ออะไร
ชื่อเอิร์ธครับ
เป็นไงเป็นไง
บอกหน่อยบอกหน่อยบอกความรู้สึกหน่อย
ได้ feel ไหนครับวันนี้
ดีครับเป็นทริปว่ายน้ำทริปแรกเลยครับ
ดำน้ำครับไม่ใช่ว่ายน้ำ
ครับอยาก ทริปดำน้ำทริปแรกเลยอยากดำน้ำมานาน
กำลังจะลงน้ำแล้วตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะ เมื่อวานมาช้าแต่เป็นคนแรกที่ทำได้สำเร็จเลยนะครับยกนิ้วให้ นี่คนนี้เป็นไงครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้ดำสกูบ้านะคะ
อ๋อ
อากาศดีแดดไม่ร้อนมากค่ะ
วันนี้จะลงน้ำครั้งแรกตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นนะเอาละเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับทริปนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิงค์ค่ะ
เป็นไงบ้างครับมาทริปนี้
เป็นไงไม่รู้ค่ะแต่พกยาดมมาด้วย
พกยาดมพร้อมไหมครับนี่เรากำลังจะไปลงทะเลใช่ไหมครับ
พร้อมค่ะ
ไดไซต์ที่เราจะไปลงรู้ไหมครับชื่ออะไร
แมงโก้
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 <laughs> เอาละครับเป็นอะไรก็ช่างเถอะแต่ว่าพร้อมลงใช่ไหมครับ
พร้อมลงค่ะ
กลัวไหมครับ
กลัวมากค่ะ แต่ก็อยากอยู่ใต้ท้องทะเลมากกว่า
กลัวมาก สุดยอดเลยเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณแอมวิชค่ะ
โอ้บาริสต้าสุดหล่อเรา แนะนำตัวหน่อยครับ ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ นี่นะหล่อด้วย service ด้วยส่งด้วยนะ
ที่สำคัญคือโสด
อ๋อนี่เราต้องแนะนำเบื้องหลังเราแอบอยู่นี้เป็นไงครับเป็นไงครับแนะนำตัวหน่อยครับวันนี้
สวัสดีค่ะหนิงค่ะ มา support ทุกคนนะคะใน
นี่ลงน้ำไหมครับลงน้ำไหม
วันนี้ไม่ลงค่ะ
นี่ไม่ลงโดดนะครับโดด อ้าววันนี้เป็นไงครับไฮไลท์ของทริปนี้เลยเป็นไงบ้าง
ลอยน้ำค่ะ
ลอยน้ำไม่ลงน้ำเหรอครับไม่ลงน้ำเหรอครับ
3 วันขึ้นค่ะ
โอเค โอ้อันนี้ห้องกัปตันนะครับเราไม่ควรเข้าไปยุ่ง นี่มาแอบอยู่ตรงนี้ครับนี่หมอแอบมาทำใจกับพี่เบนซ์เป็นไงครับพี่เบนซ์เรา
ปรึกษาหารือกับผู้เชี่ยวชาญครับ
อ๋อเป็นไงครับ คดีไปถึงไหนแล้วครับ
โอ้กำลัง
วันนี้จะมาทำแผนใช่ไหม
วันนี้มาถวายประกอบการมาลำเดียว
มาลำเดียวนะอ๋อสองชั้นนะโอเค
เออ
คนนี้ เป็นไงครับเป็นไงครับชื่ออะไรครับแนะนำหน่อย
สวัสดีครับ น้องยัดนะครับ
ยัดอะไรครับยัดไส้
น้องยัดสงขลานะครับ
เป็นไงครับมาที่เป็นไง
ครับ ประทับใจนะครับ เพราะว่าตัวเองก็ชอบเรื่องการเล่นน้ำอยู่แล้ว แล้วได้มาสัมผัสกับใต้ทะเล ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ก็คือนี้ครั้งแรกเหมือนกัน แต่ก็ ขอบคุณครับที่แอมวิชได้ทำให้ เราได้มาอยู่ตรงนี้และได้มาประสบกับมาสัมผัสประสบการณ์ที่ เหนือ เราไม่เคยได้มาสัมผัสก่อนหน้านี้ครับ ขอบคุณครับ
เอาละมอบรถเข็นหนึ่งคัน
ไม่กลัวครับ ไม่กลัวครับ
มอบรถเข็นหนึ่งคันฝันให้เป็นจริง อันนี้เขายืนรอเหล้ากันอยู่นะครับ อ๋อคนนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ้าวละคนนี้สวยที่สุดในซอยเลย
ซอย
นะ ซอยตัน เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสพาสมาชิก Amwish นะคะ มาร่วมดำน้ำเปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกันค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงครับวันนี้จะลงน้ำครั้งแรกของทุกๆคนเรารู้สึกตื่นเต้นกับเขาไหมครับ
ก็ตื่นเต้นกับตัวเองด้วย
อาจจะลืมหรือเปล่านะทิ้งไปนานนะอันนี้มากับใครเอ่ย
มากับอากงค่ะคุณพ่อวันนี้อากงอายุ 73 ปี
73 นะครับ ใครดำไม่ได้ให้ดูอากงนะครับ เอาละครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ อ้าว
สวัสดีครับ
เป็นไงครับป้าอายุเท่าไหร่แล้วป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
73นะครับ
73 73นี่ใครดำไม่ได้นะครับใครดำไม่ได้ดูอากงไว้นะครับ73นะครับ
ก็แย่ๆเหมือนกันนะครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
เอาละ
น้ำนะครับ
ผมเป็นไอดอลทุกคนนะครับกำลังใจครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากครับจริงๆก็ดำน้ำนี่มันอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วครับเพราะว่าดำบ่อย
ดำบ่อย
ดำบ่อย เรานี้ดำจริงครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับตื่นเต้นมาก
โอเคเป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณมากครับ
You wanted to, girl, we could cross that line. No, we've been friends enough, only knows broken hearts. Yeah, that's what you said, girl, let me change your mind. These feelings are hard to find. Feelings are hard to find. Yeah. Been friends enough, only knows broken hands. Yeah, that's what you said, but girl, let me change your mind.
These feelings are hard to find. Feelings are hard, but I feel 'em in my chest. A tiny war within. But when I pull you closer, girl, I can't explain, but I wanna do whatever you wanna do. If you wanted to, girl, we could cross that line. No, we've been friends enough, only knows broken hearts. Yeah, that's what you said, but girl, let me change your mind. These feelings are hard to find. Feelings are hard, yeah. And I know, and I know.